สวัสดีครับผมเต้ยพงศกรเมตตาริกานนท์ครับรายการฉันจะไปอนุสาวรีย์วันนี้นะครับเราจะไปทำความรู้จักกับบุรุษผู้เป็นตำนานของวงการเพลงลูกทุ่งครับ ถ้าพูดถึงเพลง 16 ปีแห่งความหลัง ผู้ชมรุ่นใหญ่จะนึกออกทันทีเลยใช่ไหมครับว่าเป็นผลงานเพลงของสุรพลสมบัติเจริญท่านได้รับการยอมรับว่าเป็นราชาเพลงลูกทุ่งเพราะความอัจฉริยะในตัวเองที่สามารถแต่งเพลงเองร้องเพลงเองและยังทำหน้าที่ครูแต่งเพลงให้คนอื่นร้องจนโด่งดังอีกหลายเพลงเลยครับ ตอนนี้เราส่งน้องเฟิร์นไปกันที่วัดป่าเลไลวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรีไปค้นหาประวัติของบุคคลสำคัญสำหรับตอนนี้แล้วครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่หน้าบ้านขุนช้างนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในวัดป่าเลไลค่ะ โดยบริเวณที่ด้านหน้าบ้านขุนช้างนะคะ มีหอศิลป์อนุสรณ์สถานสุรพลสมบัติเจริญตั้งอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ
หอศิลป์อนุสรณ์สุรพล สมบัติเจริญ สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึง 52 ปีสุรพล สมบัติเจริญ ราชาเพลงที่จากไป นำโดยสุรชัย สมบัติเจริญ บุตรชายคนโต
ด้านในมีรูปปั้นครูสุรพลประดิษฐานอยู่ค่ะ ลักษณะเป็นรูปเหมือน หล่อด้วยโลหะผสมขนาดเท่าตัวจริง ยืนสวมสูทสากล จับไมโครโฟนในท่วงท่าขณะกำลังยืนร้องเพลงค่ะ รูปปั้นนี้จัดสร้างโดยครอบครัวสมบัติเจริญ และนำมาประดิษฐานไว้เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2563 หอศิลป์แห่งนี้เปิดให้ประชาชนทั่วไปและแฟนเพลง เข้าเยี่ยมชม และระลึกถึงราชาเพลงลูกทุ่งในอดีต ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของไทยคนหนึ่งค่ะ ครูสุรพลสมบัติเจริญ หรือพันจ่าอากาศโทลำดวนสมบัติเจริญ เจ้าของบทเพลงดัง 16 ปีแห่งความหลัง ซึ่งเพลง 16 ปีแห่งความหลังนี้ เป็นเพลงที่ครูสุรพลบันทึกเสียงเป็นเพลงสุดท้ายที่ร้องบนเวที ก่อนที่จะถูกยิงเสียชีวิตค่ะ และตอนนี้นะคะ เฟิร์นอยู่กับพระครูศรีอัฏฐศาสตร์ค่ะ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าเลไล กราบนมัสการค่ะพระคร
เจริญพรู
ค่ะ อยากให้พระครูช่วยเล่าถึงประวัติชีวิตของคุณสุรพลสมบัติเจริญให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก่อนอื่นขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ อาตมาภาพ จะมาเล่าเกี่ยวกับคุณครูสุรพลสมบัติเจริญซึ่งเป็นราชาเพลงลูกทุ่ง และบางคนอาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวอะไรกับพระ แต่ความจริงแล้วเนี่ย ก่อนที่จะมาบวชเนี่ยอาตมาอยู่ในวงการลูกทุ่งแต่ว่าไม่ทันคุณพ่อสุรพลสมบัติเจริญหรอกแต่ว่าทันคุณลูกก็คือ สุรชัยสมบัติเจริญ ครูสุรพลสมบัติเจริญก็เป็นชาวสุพรรณนี่แหละนามเดิมชื่อว่าลำดวน สมบัติเจริญ ตอนเป็นนักร้องถึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นสุรพล พันจ่าโทลำดวนตอนเป็นทหารอากาศนะ ดังนั้นในเพลง น้ำตาจ่าโทเนี่ยซึ่งเป็นชีวิตจริงของพ่อสุรพลเนี่ย มีอยู่ท่อนหนึ่งบอกว่าถึงแม้พ่อมียศจ่าโทสองบั้งไม่ใหญ่ไม่โตนะ ก็เอาชีวิตจริงเนี่ยมาแต่ง ซึ่งเพลงนี้ก็โด่งดังมาก แล้ว บรรดาลูกๆที่คุยกันไว้ก็คือ ไม่ให้ขายลิขสิทธิ์เพลงนี้ให้เป็นเพลงประจำตัวคุณพ่อและ16ปีแห่งความหลังเนี่ยเพลงอื่นจะขายให้ใครไปร้องก็ร้องไปแต่ว่าเพลงน้ำตาจะโทกับ16ปีแห่งความหลังเนี่ยอยากจะขออนุรักษ์ไว้ ถือว่าเป็นบุคคลอัจฉริยะ ที่ แต่งเองร้องเอง และนอกจาก จะแต่งเองร้องเองแล้วเนี่ยยังมีทักษะ มีพรสวรรค์ว่า คนเสียงแนวนี้ ต้องให้ ร้องเพลงแนวนี้ เนี่ยตั้งแต่ยงยุทธเชี่ยวชันชัยไพวันลูกเพชรกังวานไพลูกเพชร ยงเนี่ยเพลงดังๆนั้นน่ะ ถ้าคุณครูแต่งถ้าจะร้องเองก็ดัง แต่ว่าอยากจะให้ลูกน้องได้มีชื่อเสียงก็แบ่งให้ลูกน้องร้อง ไม่ใช่เฉพาะเพลงลูกทุ่งเพลง หลีดรักที่สุเทพวงศ์กำแหงร้องนี่ก็ครูสุพลแต่งนะ เอาไปบอกเอาไปร้องก็จะดังเพลงเนี้ยทีแรกสุเทพวงศ์กำแหงก็จะไม่เอาเอาไปร้องก็จะดังแล้วก็ดังจริงๆส่วนใหญ่ถ้าคุณครูสุพลแต่งจะเป็นเพลงสโลจังหวะสโลลำวง เขาเรียกว่าร้อยเนื้อหนึ่งทำนอง ร้อยเนื้อหนึ่งทำนองนี่หมายความว่า ถ้าเราขึ้นเพลงนี้สามารถบรรเลงเป็นเมดเล่ได้เลยร้องต่อกันไปได้เรื่อยเลย คือมันทำนองเดียวกันเปลี่ยนแต่เนื้อกับ intro ดนตรีเท่านั้นเอง
แล้วอยากทราบว่าทำไม รูปปั้นของครูสุรพลถึงมาตั้งอยู่ที่นี่ได้คะ
โอ้ที่มาตั้งอยู่ที่นี่ประการแรก ก็คือคุณแม่ศรีนวลบอกว่า สมัยจีบกันใหม่ๆนะพอมาแสดงทางนี้ ต้องแวะไหว้หลวงพ่อโตวัดป่าเลไล นี่ประการที่หนึ่งที่มีความผูกพันเพราะว่าหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสุพรรณบุรี อาตมาเองก็มีส่วนก็คือเคยร่วมงานกับ คุณสุรชัยสมบัติเจริญ มาบวชจำพรรษาอยู่ที่นี่ก็บอก ก็มาขอติดต่อประสานไปทางหลวงพ่อเจ้าวาดสมัยนั้นก็คือพระเดชพระคุณพระธรรมมหาวีรานุวัตรหลวงพ่อฉลองหรือว่าหลวงพ่อเจ้าคุณใหญ่ ท่านก็อนุญาตให้สร้างไม่ทันเสร็จก็มาหลวงพ่อเล็กเจ้าวาดรูปปัจจุบันคือพระเดชพระคุณพระธรรมพุทธิมงคล ก็อนุญาตให้สร้างแล้วท่านตั้งเมตตาตั้งชื่อให้หอศิลป์อนุสรณ์สุรพลสมบัติเจริญ
ค่ะ ยังไงวันนี้ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณนะคะ พระครูศรีอัฐศาสตร์มากๆเลยค่ะ ที่มาให้ความรู้แก่คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กราบนมัสการขอบพระคุณค่ะ
ด้วยความยินดี ด้วยความยินดีเจริญพร
ไม่ว่าครูสุรพลจะจากไปนานแค่ไหน แต่ว่าผลงานเพลงของท่านก็ยังคงเป็นตัวแทนที่ตราตรึงอยู่ในหัวใจแฟนเพลงทุกท่านมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ขอบคุณน้องเฟิร์นมากๆเลยนะครับและกว่าครึ่งศตวรรษที่ผลงานเพลงของครูสุรพลถูกจารึกไว้ในวงการเพลงลูกทุ่ง ในฐานะเพลงชั้นครูที่ยังตราตรึงใจผู้ที่ฟังเพลงลูกทุ่งมาจนถึงปัจจุบัน ผลงานเพลงของครูสุรพลยังทำหน้าที่เป็นตัวแทนของครูสุรพลมาจนถึงปัจจุบันด้วยครับ สำหรับครั้งหน้าเราจะไปกันที่อนุสาวรีย์แห่งไหนมาติดตามกันได้ที่ฉันจะไปอนุสาวรีย์ทาง YouTube และ Facebook iwillgotomonument ช่องนี้เลยนะครับดูแล้วชอบกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้เลยครับจะกดไลค์หรือคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราด้วยยิ่งดีเลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์